สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต่อกันไปเลยนะคะสำหรับ วันนี้ได้มีโอกาสที่มาเยี่ยม KK farm นะคะเราจะพาไปดูนะคะ ว่าวันนี้ลุงเขียวนอกจากจะเลี้ยง วัวแล้วลุงเขียวเลี้ยงอะไรด้วย นี่นะคะ ท่านผู้ชมคะ นี่มาเลยค่ะ ลุงเขียวแอบซุ่มนะคะ1 ปีที่ผ่านมาที่ไม่เคยได้มา KK farm วันนี้มาแล้ว มาลุงเขียวมีการเปลี่ยนแปลง สวัสดีค่ะลุงเขียว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้ลุงเขียวมาในคลิปนี้เป็นคลิปการเลี้ยงอะไรเนาะเนี่ยวันนี้เนี่ย
นี่ควายลูกเพชรอุดรตัวนี้
เลี้ยงควาย อ๋อไปเลี้ยงควาย
แม่เขาเพชรอุดรเป็นลูกใบหยก
อืม
ตัวผู้น่าจะตอนนี้น่าจะสูงประมาณ150แล้ว
ค่ะ สูง150แล้ว
2 ปีครับ
อ๋อเป็นควายเพศผู้ใช่ไหมคะ
นี่ครับตัวแม่ ครับ ครับ
เป็นควายเพศผู้นะคะเป็นสายเพชรอุดรใช่ไหมคะลุงเขียว
นี่ครับ สายเพชรอุดรนะ
ค่ะดูนะคะท่านผู้ชมค่ะวัดกันให้เห็นเลยนะคะ สูงเท่าไหร่นะคะลุงเขียวเมื่อกี้ที่วัดไป
250ครับ
สูง150อายุเท่าไหร่คะ
อายุ2 ปี
2 ปีพอดี
ครับตัวนี้แม่เขาเพชรอุดรแต่ตัวเขาเป็นพ่อเขาเป็นลูกใบหยก
อ๋อเป็นพ่อของเป็นลูกของใบหยก
ครับ
แต่แม่เนี่ยเป็นสายของเพชรอุดร
ครับ
นะคะ เป็นเพศผู้นะคะท่านผู้ชมค่ะ
หูได้แม่มากในสายเพชรอุดรหู
หูได้ไหมคะ ค่ะ
ยังฟ้อนอยู่เลย
ลักษณะเด่นของเพชรอุดรกับ อะไรนะเมื่อกี้ที่ลุงเขียวพูดถึง
เรื่องใบหยก
กับใบหยกนี่เขามีจุดเด่นของเขายังคือตรงไหนคะ
ตูดเขา ผู้ว่าน่าจะเต็มกว่าทุกตัว
เต็มกว่าทุกตัวคือก้นของเขานะคะ
ครับแล้วแข้งขาเขาดูครับใหญ่มากครับ
โอ้โหมีข้อขาที่ใหญ่
ครับ
นี่ข้อขาใหญ่นี่มาได้จากพันธุกรรมทางพ่อ
ได้จาก เพชรอุดรทั้งแม่ทั้งพ่อเลยครับทั้งใบหยก
ได้จากเพชรอุดร คือ ทั้งสองเลย
แล้วคอเขาดูยังควาย2 ปีก็ สามารถเป็นโปรดแล้วเนี่ยอกเขาใหญ่
อกใหญ่
กระบาลใหญ่ ปากใหญ่ผมว่าเป็นควายที่
ช่วง
เจ้าเนื้อ
เป็นควายเจ้าเนื้อ
เราจะเอามาควายเป็นควายเจ้าเนื้อแต่อัปลักษณ์เขาก็ได้
ค่ะ อัตลักษณ์ของ
ตาแต้มแก้มจ้ำแต่ว่าตัวนี้จะเป็นควายเจ้าเนื้อ
ค่ะ
เราชอบจะพัฒนาควาย
จะมี
เจ้าเนื้อตัวนี้มันเป็น ดาวทีพี
อะไรนะคะ
ตัวนี้เป็นลูกดาวทีพี
อ๋อดาวซีที
เราเพื่อจะมาใส่ตัวกับตัวนี้แหละ
อ๋อก็คือ
ตัวนี้ตัวเมียครับตัวนี้เพิ่งคลอดลูก
เพิ่งคลอดลูก
ครับแต่มันเป็นสัตว์แล้วก็จะมาใส่กับตัวนี้แหละ
ตัวเมียหรือตัวผู้คะลูกเขา อ๋อคือซื้อมาเพื่อจะ
นี่ควายขนาดนี้ก็ถือว่าพัฒนา
ค่ะ
แต่ควายพวกนั้นถ้าตัวเล็กเกินไปมันจะไม่ได้พัฒนาหรอกครับเพราะว่าถ้าเป็นลูกตัวเมีย
เป็น ค่ะ
ก็ได้พัฒนานะถ้าเป็นลูกตัวผู้แล้วมันยังเป็นราคาเนื้ออยู่
อืม
เพราะฉะนั้นเราอยากให้เน้นแม่ควายที่ใหญ่พอสมควรที่ว่า
ค่ะ
ออกลูกมาแล้วก็จะได้ขายได้ราคาประมาณนั้นครับ
ค่ะ แล้วลุงเขียวมีแนวคิดยังไงคะถึงโอ้ที่ส้มไป1 ปีนี้ที่ถึงได้มาเลี้ยงควาย
อะไรก็ได้ครับถ้าเลี้ยงแล้วได้เงินถ้าเลี้ยงแล้วเราสบายใจก็เราก็สมควรจะเลี้ยงเราก็น่าจะได้เลี้ยงชาตินี้แหละ ชาติหน้าไม่ได้มาเลี้ยงแน่นอน
<laughs> ชาติหน้าไม่ได้เลี้ยงใช่ไหมคะ
นั่นแหละ อันไหนที่ว่าเรา จริงแนวทางว่าเราอันนี้แหละคือแนวทางของเรา
ค่ะ
ตัวตนของเราเราก็ต้องอย่างเงี้ยเลี้ยงแล้วไม่รู้จะเหนื่อยครับ
ค่ะ อ่า
ถ้าเราทำงานที่แบบที่ไม่ถูกใจมันก็เหนื่อย
ค่ะ
ทำนิดๆหน่อยๆก็เหนื่อยแต่อย่างนี้ ไอ้นี่คือการพักผ่อนถ้าเราออกมาอย่างนี้เป็นมาดูควายวัวควายที่ถูกใจมันเป็นการพักผ่อน
เป็นการพักผ่อนเป็นการผ่อนคลาย
เป็นการ พัดแบต ผ่อนคลายไปในตัว
อ่า
เลี้ยงแล้วก็ไม่รู้จักเหนื่อยนั่นแหละเห็นเขากินมีความสุขก็ไม่รู้จักเหนื่อย
ค่ะ เลี้ยงง่ายไหมคะลุงเขียวระหว่างวัวกับควายอ่ะลุงเขียวลองเทียบกันอย่างที่ลุงเขียวเลี้ยงมาทั้งสองอย่างเนี่ยอ่ะลุง
มันก็สำหรับผมมันไม่มีอะไรยากทำมาเราชอบมันก็ง่ายหมด
ถ้าชอบก็คือจะไม่ยาก
ไม่ยากนั่นแหละถ้าเราชอบมันก็ถ้าเรารักเราชอบมันก็ทำอะไรก็ไม่รู้จักเหนื่อย
อ๋อท่านผู้ชม ค่ะ
เมื่อถ้าเราไม่ชอบมันก็อะไรก็เกะกะไปหมดประมาณนั้นแหละนั่น
ค่ะ ก็เหมือนจะท้อๆนะลุงเขียวเนาะ
น่ะท้อๆนั่นแหละเราหาไปหมดนั่นแหละของถูกใจ
แต่ถ้าเราชอบเนาะ
ครับ
มันก็จะมีความสุขกับสิ่งที่เราทำถูกไหมคะ
ใช่ใช่
อ่านะคะลุงเขียวมีควายทั้งหมดกี่ตัวคะตอนนี้
ก็น่าจะมี10 กว่าตัวว่าจะหาตัวดีๆ
อ่ามี 10 กว่าตัว
เลี้ยง ก็นั่นแหละ หาตัวดีเลี้ยงสักตัวสองตัวก็ยังหายังไม่มีปัญญา
ค่ะแล้วตัวแรก
เขาจะ
ที่ลุงเขียวซื้อมา ตัวแรกเลยตัวไหนคะ
ตัวแรกก็ตรงนู้นมันไม่ค่อยดีนะลูกมันอยู่นี่นี่ลูก
อ๋ออยู่ทางนู้น อ๋อซื้อตัวแม่มันมา
ตัวแม่แม่มันมาแม่
ตัวแรกมันมาเลยราคาเท่าไหร่ลุงเขียวตอนนั้นยังอาจจะยังไม่บูมขนาดนี้
250,000แม่ลูก 250,000 นี่ลูก
แม่ลูก อ๋อแม่ลูก
มันมีน้องแล้วตัวหนึ่ง
อืม
แม่อยู่ตรงนู้นนั่น
ซื้อมาแอบซุ่มนะคะลุงเขียวแอบซุ่มเลี้ยงควาย
ไม่ใช่แอบซุ่มครับชอบตัวไหนเราหาตัวตนตัวเองเราชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะครับ
อ๋อ อ๋อ
มันก็ไม่ใช่มีอะไรกลไกอะไรมากหรอก
อ่า
เลี้ยงจบมันก็จบที่เงินครับ
ค่ะ
เราต้องหาตัวตนเองว่าเลี้ยงให้มันได้เงินนั่นแหละ
อ่าเลี้ยงยังไงให้ได้เงิน
เป้าหมายทุกคนก็น่าจะอยากได้เงินหลายล้านอ่ะ
ค่ะ
นั่นแหละถ้าเราไม่เลี้ยงพวกนี้ขายหลักหมื่นแล้วมันจะเห็นเงินล้านล่ะ
ค่ะ
ต้องเลี้ยงให้ขายตัวหนึ่งเห็นเงินล้านนั้นเขาจะดีไหม
ค่ะ
ประมาณนั้นแหละ
อ่าก็เลย
ยากน้อยกว่ายากเท่ากันหรองั้นเถอะยากเท่ากันแต่ว่า เวลาขายอะเห็นเงินล้านอย่างนี้
อืมนะคะนี่ก็เลยเป็นแนวคิดที่ว่าคือเดิมทีก็ลุงเขียวเลี้ยงวัวอยู่แล้วก็เลี้ยงควายนี่ก็เป็นความสุขอีกทางเลือกหนึ่ง
ครับ ครับ
นะคะก็เลยซื้อควายมาเลี้ยงตอนนี้10
ครับ
กว่าตัวแล้วนะคะแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ
โดยตัวแนวคิดของลุงเขียวก็คือจะซื้อตัวผู้ตัวนี้
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
มาเป็นเขาเรียกอะไรเป็นพ่อพันธุ์พ่อพันธุ์กับควายในฟาร์มของเราเอง
พ่อพันธุ์ ควายต่อไปก็จะหาแม่ดีๆนิดหนึ่งก็มาผสมกับตัวนี้เอามันก็ต้องเลือกพ่อพันธุ์ตัวอื่นบ้างตัวไหนดีแต่ว่าเราก็จะหาแม่พันธุ์ที่ดีประมาณนั้นแหละ
อ่า ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็มี10 กว่าตัวแล้วท่านผู้ชมค่ะจากแม่ก็เริ่มจากหนึ่งจากสองตัวนี้คือจากซื้อมาตั้งแต่ตัวอายุเท่าไหร่คะตัวนี้
ซื้อมาประมาณอายุ16-17 เดือน
16-17 เดือน โอ้โห300,000เหรอคะ
300,000 ครับอย่างนี้300,000นะครับ
โอ
แต่ทุกวันนี้ก็ถ้าครับมีคนไม่มีตังค์นะมีคนให้ประมาณ5-6
้
แสนก็ยังไม่ขายนะครับ
ตัวนี้นั่นเหรอคะ
นั่นแหละ
โอ้โห
ผมต ก็ มันเป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับมันว่ากันไม่ได้ครับ
ค่ะ ค่ะมันเป็นความชอบ
คือเราชอบแบบนี้นั่นแหละ
ค่ะ
เราชอบแข้งขาใหญ่
อ่า
ตัวนี้เห็นไหมใหญ่มาก
ค่ะโอ้โหนี่นะคะ
เนี่ยระบบกล้ามเนื้อนี่เห็นไหมขนาดควายตัวอายุยัง2
อ่า
ปีก็ได้ขนาดนี้ก็ถือว่า
ค่ะ
โอเคครับ
อืมเขาบอกว่าควายยิ่งอายุมากเขายิ่งจะมีความใหญ่
ใหญ่ครับนั่นแหละใหญ่ไปเรื่อยๆครับ
อ่า ตอนนี้ครึ่ง2 ปีท่านผู้ชมค่ะดูนะคะตูดเป็นตูดที่ลุงเขียวบอกว่าทำไมถึงชอบควายตัวนี้เพราะว่าเนี่ย
ตูดครับเนี่ยความชอบของผมคือตูดอย่างนี้
ชอบแบบนี้
นั่นแหละ
อ่า
คือเนี่ยคอเป็นอย่างนี้หัวเป็นอย่างนี้ความชอบ
อ่า
ขากระดูกขาแข็งแรงอย่างนี้เอง
ค่ะ อันนี้คือถ้าเป็นโดยรวมนี้ถ้าเป็นคนเลี้ยงควายจริงๆนะเขามันเข้าเขาเรียกอะไรนะเข้าอะไรนะลุงเขียวเขาเรียก
ตำรา
เข้าตำราไหม
ครับอันนี้ก็เข้าตำราตาแต้มแก้มจ้ำ
ตาแต้มแก้มจ้ำอ่ะลุงเขียวแล้วอธิบายคำว่าตา
คอ นี่ตาแต้มตรงนี้แต้มจ้ำตรงนี้นี่คอสามอ่องนี่อันนั้นแหละมันก็เขาตำราหมด
ตา อ๋อแก้มจ้ำ อ๋อตำราบอกอย่างนี้เลย
ขาก็ถุงเท้า
ขาใส่ถุงเท้าผู้ชมค่ะ นี่ก็คือเป็นเอกลักษณ์ของควาย
ของควายไทย
ไทยที่เข้าตำราก็คือ
ครับ แล้ว มันก็น่าจะใหญ่ไปเรื่อยแต่ก่อนอาจจะไม่ค่อยใหญ่นะควายนะ
ค่ะ
เพราะควายไทยควายบ้านเราก็กินเวลาจำกัด
ค่ะ
แต่ถ้าเรามาเลี้ยงให้มันใหญ่ไอ้ตัวนี้ก็กินไม่ได้จำกัดเนาะ
อือฮึ
ถ้าเราเลี้ยงปกติก็ ปล่อย2 โมงปล่อย2 โมง
ค่ะ
5 โมงเราเข้าคอกเนาะมันกินเวลาแค่นั้น
ค่ะ
แต่อันนี้มันมีเวลาเพิ่มแต่กินทั้งคืนอีกประมาณนี้นั่นแหละ
อืมเขาก็เลย
และอีกอย่างหนึ่งมันได้กินหัวอาหารมันถึงใหญ่ไม่หยุดไงควายมันถึงใหญ่ไม่หยุดนั่นแหละ
อ๋อเขาไม่ได้กิน
มันพร้อมจะใหญ่แต่ว่าเราได้กินแค่นั้น
อ่า ค่ะ
นั่นแหละ
คือแต่ก่อนคือให้กินแต่หญ้าแต่ทุกวันนี้เรามีอาหารเสริม
กินได้ยากกินได้ยากกินเป็นเวลาด้วยนั่นแหละ
อ่ามีอาหารเสริมก็เลยทำให้โครงสร้างของเขาซึ่งเดิมทีเขาอยากจะใหญ่อยู่แล้วอ่ะ
นั่นแหละ มันก็ใหญ่ นั่นเราอยากจะใหญ่อยู่แล้วแต่ว่า
พอมีพวกนี้มาเติมเต็มใช่ไหมคะ
ความนั่นแหละ
เขาก็เลยเหมือนกับใหญ่มากขึ้นนี่นะคะท่านผู้ชมค่ะเข้าตำราหมดเลย
ถูกตำราไหมครับมันก็ในตำราควายไทยแหละครับนั่นแหละ
โอ้โหสุดยอดค่ะท่านผู้ชมสุดยอดนะคะ
ควายสวยก็
นั่นนี่นะคะ KK Farm
มัน ต้องเนื้อมาก่อนนั่นแหละผมชอบอย่างนี้
อื
เอาตัวท้ายตรงนี้มันหักเกินไป
ม อ่า
สูงไหมสูงแต่มันตรงนี้หักเกินไปเราก็ไม่ชอบ
อื
แต่เราชอบแบบเนื้อแล้วมันลึกๆประมาณนี้แหละ
ม นี่ ตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้ก็เป็นแม่สายพัฒนาเหมือนกัน
นี่แม่ดาวซีพีเขาก็พัฒนามาแล้วแหละครับแต่เราอยากก็ตัวนี้มันเป็นควายลูกหนึ่งมันถือ149แล้วมันก็ถือว่าสูงแล้วครับ
พัฒนามาแล้วคือ อืม
เดี๋ยวก็มันก็150กว่าได้ลูก 2-3 ตัวไปประมาณนั้นครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
มันก็ค่อยโตไปเรื่อยๆคือควายเนี่ยคือถ้าอายุเยอะเขาก็จะตัวใหญ่ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
สูงไปเรื่อยๆครับนั่นแหละ ครับควายมันต้องอายุ7 ปีมีลูก3 ตัวมันถึงจะหมดใหญ่
อื
แต่ทุกวันนี้มันหมดใหญ่ยากเพราะว่าเราได้กินทั้งวันทั้งคืน
ม ค่ะ
เราดูแลดีไม่ได้กินหัวอาหารบ้างควายแต่ก่อน มันไม่เคยได้หัวอาหารเลยนะ
เนาะดูนะคะท่านผู้ชมค่ะใหญ่มากใหญ่มาก2 ปีนะคะตัวใหญ่มาก โอ้โหตอนนี้กระแสควายกำลังมาลุงเขียวก็เลี้ยงคือไม่ได้เลี้ยงตามกระแส
ไม่ได้เลี้ยงตามกระแสผมไม่เคยได้ประโยชน์จากควายผมได้ประโยชน์จากวัวแต่ว่า
แต่เราเลี้ยงเพราะว่าเราชอบ อ่า ค่ะ
เมื่อเขาทำได้เราก็คงทำได้คิดเองให้เกียรติตัวเองนิดนึง
อ่า ค่ะ <laughs> เลือกในสิ่งที่ชอบ
เรื่องในเกียรติให้เกียรติตัวเองในสิ่งที่ชอบนั่นแหละ
แล้วก็ทำก็คือเอามาเลี้ยงฉันชอบเลี้ยงควายฉันชอบอันนี้ก็เอามาเลี้ยง
นั่นแหละ ไม่ใช่ว่าตั้งใจจะเอามาขายถ้าขายนะตั้งใจมาขายได้กำไรสักแสนหนึ่งขายไปแล้วแต่
ค่ะ
เราบอกไม่ขายละถ้าของมันถูกใจอ่ะเขาให้เอง
อืม ค่ะ
พวกนี้มันจะขายตัวมันเองเราไม่ใช่คนขายของเก่ง
ค่ะ
ดีราคาก็เป็นล้าน
อืมใครจะไปรู้นะลุงเขียวเนาะเออเพราะว่า
นั่นแหละ มันก็อยู่กับคนชอบ
ใช่อยู่แต่คนชอบ
แต่เราไม่ได้ว่าขายนะไม่ใช่ว่า
นะคะ
อวดตั้งราคาขายมโนขายตัวเองไม่ใช่
ค่ะ คนที่ซื้อเป็นคนให้ราคา
คนดูราคา
คนซื้อเป็นคนให้ราคามาราคา
เราไม่ใช่คนตั้งราคา
ค่ะ
นั่นแหละ
เราไม่ได้ตั้งราคาแต่ราคาเราก็มีอยู่ในใจอยู่แล้วแต่ถ้าเขา
วัวขาย นั่นแหละถ้าว่าจูนหากันได้ก็คือขายนั่นแหละประมาณนั้นแหละ
ค่ะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะก็กินเลี้ยงนะคะลุงเขียวก็จะเลี้ยงให้กิน กินหญ้านะคะกินหญ้า
ยากคืออาหารหลัก
หญ้าคืออาหารหลัก
ฟางก็รองลงมาหัวอาหารก็เสริมนิดนึงประมาณนั้นมันก็ไม่ได้ยากครับ
อ่า เออ ค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมค่ะควายสวยมากนะคะเลี้ยงเพราะใจรักเลี้ยงเพราะความอยากเลี้ยงเลี้ยงเพราะว่าความเลี้ยงแล้วมีความสุขนะคะนี่ก็เป็นแนวคิดของลุงเขียวเนาะที่ KK farm ได้ ผันตัวกลับมาเลี้ยงเพิ่มนะคะเลี้ยงเพิ่มจากที่เลี้ยงวัวนะคะก็เลี้ยงควายลุงเขียวก็บอกว่าไหนๆก็เลี้ยงละเลี้ยงให้มันครบวงจรไปเลยทั้งวัวทั้งควายนะคะเพราะว่าสิ่งที่ทำคือสิ่งที่ชอบสิ่งที่ทำคือสิ่งที่รักและมีความสุขในสิ่งที่ทำนี่นะคะนี่ก็คือคติพจน์ที่ลุงเขียวให้ไว้ฝากไว้ให้กับท่านผู้ชมทำเนี่ยค่ะท่านผู้ชมคะมีอะไรฝากถึงท่านผู้ชมไหมคะลุงเขียวคะคนที่เลี้ยง
ไม่มีอะไรแล้วครับ
อ่ะ
ถ้าชอบในสิ่งที่ทำทำในสิ่งที่ชอบก็นั่นแหละครับถูกต้องแล้วครับขอบคุณมากครับ
โอ ค่ะสวัสดีค่ะ